มาครับทุกคนวันนี้หลังจากที่ได้เรียนคาบสดไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการแต่งรูปผ่าน Picsart นะครับ วันนี้เราก็จะมาย้อนให้นะครับ เข้าไปที่ Picsart เลย เดี๋ยววันนี้จะสอนทำรูปสัก 3 แบบนะครับ เป็นรูปโปรไฟล์นะครับ เป็นรูปคำคมสวยๆเนาะ นะครับ เอาไว้แต่งนะครับ อย่างแรกสุดเลยนะครับ ก็เข้ามาที่เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยครับ แล้วเลือกพื้นหลังเนาะโค้ชวีก็จะทำง่ายๆเลย เลือกพื้นหลังสีขาวๆอย่างนี้ก่อนเลยนะครับ กดไปหนึ่งที่ โอเค จากนั้นมาที่เครื่องมือนะครับ แล้วก็เลือก เครื่องมือนะ แล้วเลือกตัดรูปอันนี้ เห็นไหม นะครับ แล้วก็เลือกสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็กดเครื่องหมายถูกมุมขวาบน จากนั้นเลื่อนลงมาครับ นี่ที่สำคัญเลยก็คือตรงนี้ครับ เป็นไงฮะ เลือกรูปภาพ เนี่ยสมมตินะครับ สมมตินะ เอาภาพไหนดีสมมติโค้ด V เนาะ นี่ภาพคู่นี้ก็ได้ก็เลือกแล้วก็ขยายครับ วิธีขยายนะครับ วิธีขยายเนาะ นะครับ วิธีขยายเลย ตรงนี้นะครับ เราให้ขยายตรงนี้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะอัตราส่วนรูปมันจะได้ ยังเท่าเดิมอยู่อย่านะครับ อย่ายืดตรงนี้ ตรงนี้ หรือตรงนี้ หรือตรงนี้นะ เพราะอะไรครับ เพราะภาพมันจะไม่ได้อัตราส่วนเดิม มันจะยืด มันจะ เดี๋ยวยานน่ะเดี๋ยวผอม เดี๋ยวอ้วน เดี๋ยวอะไร ไม่ห้ามเลยนะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยเนาะ นะครับ ห้ามเด็ดขาดเลย เราเลือกยื่นตรงนี้นะครับ หรือจริงๆแล้วเราใช้2นิ้วนะครับ ในการถ่างมันออก ถ่างมันออกอย่างนี้ เหมือน iPhone เหมือนเวลาเราดูรูปได้เลยนะครับ โอเคนะโค้ชก็ใช้วิธีการถ่างออกอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เวลาแต่งรูปก็อย่าให้หัวขาด นะครับประมาณนี้ เสร็จแล้ว นะครับ ถ้าได้รูปพอใจแล้วนะครับ กด เครื่องหมายถูกตรงนี้1ทีนะครับ เพื่อไม่ให้รูปมันเขยื้อน กดถูก1ที โอเค คราวนี้รูปมันจะไม่เขยื้อนแล้ว ต่อมาครับ เราจะไม่ใส่ ตัวอักษรตรงนี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันจะอ่านไม่รู้เรื่อง เพราะมันจะมีลายมีอะไรตรงนี้เห็นอยู่นะครับ วิธีการเราทำแบบ2แบบนะครับ เราทำ2แบบเนาะ เบื้องต้นเดี๋ยวทำแบบแรกให้ดูก่อน อย่างที่1เลยคือไปเลือกสติกเกอร์นะ โค้ชชอบใช้มากสติกเกอร์นี่มันง่ายมากๆนะ ง่ายมากๆจริงๆนะครับ ไปสติกเกอร์ แล้วไปหา สีอะไรดี สีม่วงก็ได้สีม่วง พื้นหลัง มีไหม สีม่วงไม่มีสีน้ำเงินก็ได้ นี่สดๆเลยนะครับเนี่ย สีน้ำเงินพื้นหลังหา ครับหาที่มันเป็นแบบนี้นะทุกคนเห็นไหม <coughs> มันจางๆเห็นไหมมันจางๆแต่ถ้าเป็นแบบเต็ม นี่ถ้าเป็นแบบเต็มอย่างนี้มันเต็มเลย มันก็จะทับรูปเราไปเลยโอเคไหม นะครับหาที่มันจางๆ ที่มันเฟดๆได้นะครับ สักครู่สักครู่ ก็เลือกไปจน เราเจอที่ถูกใจนะครับ ไม่ต้องรีบนะแต่งรูปไม่ต้องรีบนะครับ นี่อ่ะนี่เลือกอันนี้เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมมันจางเห็นไหม มันจางเนาะมันจางแล้วเราไม่เห็นขอบมันเห็นไหม วิธีง่ายๆเลยนะครับเราก็ ทำไมครับเราก็หมุนมัน นี่นะเครื่องหมายหมุนนะ หมุนมันครับจึบ แล้วก็ขยายมันอย่างที่โค้ชบอกให้ขยายมุมกว้างอย่างนี้ สวยยังสวยแล้วเนาะ อ่ะต่อมานะครับต่อมานะ ก็พิมพ์ตัวอักษรครับ พิมพ์ว่าอะไรดี ตัวอย่าง แล้วก็เลือกฟอนต์ทีนี้เลือกฟอนต์ดูดีๆนะครับ ทั้งฟอนต์ทั้งสติกเกอร์ทั้งรูปอะไรต่างๆที่อยู่ในนี้เนาะถ้ามันมีขึ้นอย่างนี้ ถ้ามันมีอย่างนี้มีอย่างนี้มีคือมีมงกุฎเนี่ยแสดงว่ามันเสียตังค์ นะครับมันไม่ฟรีเราแต่งได้เขาอนุญาตให้เราแต่งได้แต่เราจะเซฟออกไปไม่ได้นั่นเองนะครับตัวอย่าง ตัวอย่าง เสร็จแล้วเห็นไหมครับ เราเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ภาพนี้มันก็ยังเคลื่อนได้อยู่ใช่ไหม ตัวอักษรมันก็ยังเคลื่อนได้อยู่ใช่ไหมเนี่ยนะครับ เราก็ถ้าจะไม่ให้มันเคลื่อนนะครับแต่เราต้องดูดีๆนะเราจะถ้ากดถูกมุมขวาบนเนี่ย นะครับมันจะ ถ้ากดถูกมุมขวาบนเนี่ยมันจะเลื่อนไม่ได้แล้วนะมันจะ ถือว่าเป็นการบันทึกนะเซฟไปทีละอย่างทีละขั้นตอนแล้วนะ โอเคไหม อย่างนี้นะครับก็ ใส่อย่างนี้ สมมติไม่เคลื่อนแล้วก็กดถูกหนึ่งทีทีนี้เห็นไหมมันไม่เคลื่อนแล้วมันไปทั้งรูปแล้ว ต่อมาจะใส่ ตัวอักษรใหม่ ตะกี้โค้ดลืมเนาะ นี่หลายคนพิมพ์แล้วเห็นไหมพอมันหลุดมาบรรทัดที่2เนี่ยเห็นไหมครับอันนี้ตัวอย่างเลยนะ คือมันจะเว้นช่องไฟไม่สวยเห็นไหม เว้นบรรทัดไม่สวยเพราะนั้นเนี่ยเราทำให้มันอยู่ในบรรทัดเดียวกันครับ ทำให้มันอยู่ในบรรทัดเดียวกันเนาะ หรือถ้าจะพิมพ์เป็น2บรรทัดเนี่ยนะครับก็แนะนำทำไมครับแนะนำพิมพ์ทีละบรรทัดเนาะ อย่างนี้นะ โอเค อย่างนี้เลย นะครับ อย่างนี้เลย นะครับ ทีนี้ตัวอักษรมันปรับอีกได้ไหมนะครับก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะตรงนี้มาเปลี่ยนสีนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสีที่ มันตัดกันกับ พื้นหลังเนาะ สมมติ อย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้นะครับน้ำเงินเหลืองขาวอย่างเงี้ยได้นะครับ เสร็จแล้วใส่ขอบได้ไหมใส่ขอบได้ก็มาเลือกตรงนี้ ใส่ขอบมาเลือกตรงตัว T ตัวนี้นะครับ แล้วขอบมันก็จะสีดำก็ได้สีขาวก็ได้ นี่แต่เน้นเนี่ยอย่าทำอย่างนี้เนาะ พอขอบมันใหญ่ไปมันก็จะดูเป็นวัยรุ่นตัวการ์ตูนนะครับเด็กๆเนาะ เราทำให้มันแบบ ให้มันพอเห็น ให้มันพอรู้ว่ามีขอบก็พอนะครับอย่างเงี้ยได้ นะครับ ใส่เงาได้อีก ใส่เงาได้อีกนะครับ ใส่เงาได้อีก ใส่เงาครับก็ นี่ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของ ความทึบนะครับก็คือจะเห็นชัดไม่ชัดเนาะส่วน อันนี้มันจะเป็นเรื่องของความฟุ้งนะครับของเงาเนาะอันนี้จะเห็นไม่ชัดเนาะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวอย่างถัดไปจะทำให้ดู สำหรับรูปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปทำโปรไฟล์ได้แล้วนะครับก็กดถูก แล้วก็กด มุมขวาบนที่เป็นเครื่องหมายไปทางขวาแล้วก็กดบันทึก เรียบร้อยไปอยู่ในแกลเลอรี่แล้วแหละนะครับ ไปอยู่ในแกลเลอรี่แล้วแหละนี่ไง เห็นยังโอเคไหม นะครับอันนี้ก็ง่ายๆนะครับอย่างที่สองนะครับเอารูปเดิมเลย นะครับเอารูปเดิมเลยแต่ จะทำให้ดูใหม่ ไม่บันทึกเอารูปเดิมเลยนะ รูปนี้แหละ ขยายเร็วๆเลยนะคราวนี้เร็วๆเลยนะ แต่ทีนี้ อย่างที่บอกโค้ดเราจะไม่พิมพ์นะครับเราจะไม่พิมพ์ ตัวอักษรนะครับบนตัวเราถ้ามันไม่มีพื้นหลังเนาะ เราก็สามารถที่จะสร้างพื้นหลังได้นะครับโดยการทำอย่างนี้ นะครับทำอย่างนี้เนาะ มาที่วาด นะครับมาที่วาดตรงนี้เลยที่เป็น รูปพู่กัน กดหนึ่งทีแล้วก็เลือกวาดครับ ต่อมาครับต่อมาให้เราเลือกสีก่อน อยากได้สีไหน นะครับอาจจะเป็นสีน้ำเงินก็ได้อะ เลือกมาแล้วหนึ่งสี นะครับเสร็จแล้วไปที่ รูปร่างครับไปที่รูปร่างเนาะ อันนี้มันเลื่อนได้ไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ ไปที่รูปร่างตรงนี้นะ แล้วก็จะเห็นว่าถ้าเราเลือกสี่เหลี่ยมอันนี้ <coughs> นะครับเลือกสี่เหลี่ยมอันนี้เลือกอันมนๆดีกว่าโค้ดว่านะครับ เห็นอะไรไหมเห็นอะไรที่เกิดขึ้นไหมถ้าเราเลือก วาดลายเส้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นสีเฉพาะแค่ขอบซึ่งข้างในมันก็จะกลวงๆ แต่ถ้าเราเลือก นะแต่ถ้าเราเลือกเติม นะมันจะเป็นสีทั้งกรอบเลย เช่นเดี๋ยวทำให้ดูนะนี่เห็นไหมเห็นความต่างหรือยัง โอเคเสร็จแล้วเราก็ เพิ่มความเข้มความหนาอะไรอย่างนี้ได้เลย นะครับก็ ลดความเข้มลงนิดนึงนะครับให้มันจางๆหน่อย อย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้ ประมาณนี้แล้วกดตกลงเสร็จแล้ววาดเลยครับ เห็นไหมนี่ ก็ได้แล้วนะครับ ไงเก๋ๆเก๋ๆนะครับกดเครื่องหมายถูกก่อนหนึ่งที เสร็จแล้วเราวาดต่ออีกทีหนึ่งก็ได้ ทีนี้เราอยากเพิ่มให้กรอบมันดูแบบมีมิตินิดนึงเนาะ เราก็กดวาดเหมือนเดิม แต่คราวนี้เราไปที่สีก่อนอะ สีเหลืองเนาะสีเหลือง แล้วก็ไปที่รูปร่างเหมือนเดิมคราวนี้เราเลือกเส้นแล้ว เราก็ลดขนาดเส้นเราลงนิดนึงนะครับตรงนี้ แล้วก็ตกลง ไง นี่อย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมดูมีมิติขึ้นไหมเสร็จแล้วเราก็ไปใส่ตัวอักษรครับไปใส่ตัวอักษร โอเคไหมอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับปกติแล้วเราก็จะไม่ ทำไมครับไม่เขียนอะไรลงบนตัวเราเองนอกถ้ามันไม่มีฉากนะครับเพราะมันจะไม่ได้มันจะลายนะครับโอเค ก็อันนี้คือในส่วนของ2แบบนะครับง่ายๆ ทีนี้ นะครับเกี่ยวกับคอร์สเนาะ เราจะ เลือกอย่างนี้ก็ได้นะครับให้มันดู professional หน่อย ก็มาเลือกตารางครับ แล้วก็เลือกที่เป็นคอร์สเรียนเราก็ได้เป็นรีวิว ลูกค้าก็ได้นะครับที่เข้าประชุมซูมเนาะเป็นนักเรียนรุ่นถัดๆมาก็ได้หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อ่ะ อันนี้เรียนสดอันนี้เรียนสดเนาะสอนกันจริงๆ สอนกันแบบโอ้โหจับมือทำจริงๆนะครับ เป็นยังไง ฮะ หารูปอีก นี่ ก็ตีว่าเป็นนักเรียนเราแล้วกันเนาะ นี่เลยนะครับแล้วก็มาเลือก layout ที่ดี อ่ะสมมติเลือกอันนี้นะครับมาแล้ว นะ ทีนี้เราจัดองค์ประกอบให้ดีๆครับจัดองค์ประกอบให้ดีๆเนาะ โอเค อันนี้มันสลับภาพได้นะมาอยู่แทนบอสโอมก็ได้ โอเคไหม นี่อันนี้สองรูปนี้เหมือนกันนะครับเราก็สลับ อย่างนี้ก็ได้ ได้หมดเลยเห็นไหม โอเคได้แล้ว ทีนี้ นะครับเราก็ ทำไมครับกด มุมขวาไปเซฟก่อนหนึ่งที ไปเซฟก่อนหนึ่งทีให้มันได้รูปแบบนี้ก่อน นะครับจากนั้นนะ ทิ้งเลย เรามาที่เดิมเลยครับมาอันนี้ แล้วก็เลือกเพิ่มรูปอันนี้ เลือกอันนี้ครับเลือกที่เราเพิ่งสร้างไปขยาย ขยายให้เต็มกรอบ เสร็จแล้วดูตรงนี้ดีๆนะครับ นี่ดูเส้นนี้ดีๆนะ โอเคเราก็ปรับให้มันจางลงหน่อย จางลงหน่อยประมาณนี้พอประมาณนี้พอ ให้พอเห็นว่าเป็นคนเรียนเนาะ กดเครื่องหมายถูกมุมขวาบนทีนึง นะครับเสร็จแล้ว ทำไมเราก็วาดมาที่วาดเนาะมาที่วาดตรงนี้เหมือนเดิมเลย เราเลือกครับสีน้ำเงิน เอาน้ำเงินนี้เลย กดเครื่องหมายถูกหนึ่งที จากนั้นครับเลือกรูปร่าง แล้วก็เติมนะครับแล้วก็เลือกสี่เหลี่ยมอันนี้ โอเคไหมแล้วก็ตกลงเราก็ลากเลยครับ ลากให้มันเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วทะแยงครับทะแยง เอาใหม่โทษทีครับ ทะแยงอุ้ย อันนี้มือต้องนิ่งนิดนึงนะครับ ทะแยง เสร็จแล้วเลือดครับ พาดปั๊บ โอเคได้ไหมเสร็จแล้วเราก็เริ่มพิมพ์ตัวอักษรครับกดเครื่องหมายถูกก่อน เริ่มพิมพ์ตัวอักษรครับ คอร์สออนไลน์ หมุน เป็นไงฮะ อันนี้ยังเบี้ยวอยู่หน่อยหนึ่งนะ อย่างที่บอกเลือกตัวอักษรดีๆ เสร็จแล้ว ตัวอักษรเนี่ยอย่างตะกี้ที่บอกเนาะเราใส่เงา เห็นไหม พอเงาอันนี้มันจะฟุ้งเห็นไหมมันจะฟุ้งเนาะอันนี้มองไม่เห็นเนาะมองไม่เห็นชัดเนาะ อันนี้มันจะฟุ้งเห็นไหมแต่อันนี้มันจะชัดแหละ ชัดแล้วไหม อันนี้มันจะฟุ้งๆอันนี้มันก็จะชัดถ้าเลื่อนไปทางซ้ายเนี่ย นะครับ แล้วก็อันนี้เข้มอ่อนเข้มอ่อน นี่ อันใหญ่ๆนะจะได้เห็นชัดๆอันนี้ก็จะฟุ้งมองไม่เห็นว่ามีเงา แต่นี้เลือกเป็นไงฮะ ชัด ชัดและดำปึ๊ดเลย อย่างนี้ก็ได้นะครับจะเปลี่ยนสีก็ได้เป็นสี เหลืองก็ได้เข้ากับสีน้ำเงินเห็นไหม อย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็นสีทองก็ได้นะครับก็เลือกสี แล้วก็มาเลือกพื้นผิวตรงนี้ เห็นไหมพื้นผิว เห็นไหมพื้นผิวตรงนี้นะ เสร็จแล้วไปที่นี่ครับรูปภาพตรงนี้นะ อ้าว แล้วก็มาเลือกสีทองเป็นไง ทองแล้ว โอเคไหม โอเคไหม ต่อมาถ้าเราไม่อยากพิมพ์ซ้ำนะครับ อยากได้แพทเทิร์นนี้เลยเอาสีทองเหมือนกันเลยเอาเงาเท่านี้เลย นะครับเรามากดตรงนี้ นี่นะครับ กดตรงนี้มันจะเป็นการ Copy กดหนึ่งทีแล้วเลือกทำสำเนาเห็นไหมมาแล้ว ลดขนาดได้แล้วก็พิมพ์ใหม่ ดับเบิลคลิกไปครับ ราคาช่วยชาติ100 บาท สมมตินะ <coughs> โอเคไหมนี่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปเอาตัวเองมาใส่ก็คือเพิ่มภาพตรงนี้ แล้วก็รูปเรามาใส่ อุ้ย เอาใหม่ มีไหมมีภาพตัวเองไหมอ่ะ นี่เอารูปเรามาใส่ไหมโอเคดูดีไหมนี่แค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับ ก็อาจจะใส่รายละเอียดดีเทลไปนะครับ ให้มันครบถ้วนเนาะโอเคครับ ก็ทริคง่ายๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยที่จะบอกนะครับ ก็คือตัว Picsart เนี่ยนะครับ ตัว Picsart เนี่ยมันมีภาพถ่ายฟรีตรงนี้ให้เราเลือกนะครับ กดไปดูทั้งหมดก็ได้เผื่อมาเป็นไอเดียในการแต่งรูปเนาะนี่โค้ชวีก็เข้ามาหาพวกเนี้ยนะครับ เป็นแรงบันดาลใจนะครับ เข้ามาดูอย่างเงี้ยอย่างภาพนี้โค้ชวีก็เคยใช้ถ้าใครติดตามโค้ชวีเนาะภาพนี้โค้ชวีเคยใช้นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็จะลายๆไปนิดนึงนะครับ พวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ พวกฉากหลังอะไรเงี้ย แต่ต้องดูดีๆนะครับ ถ้ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะ ถ้ามันมีเนี่ย ถ้ามันมีมงกุฎก็คือมันจะไม่ฟรีเท่านั้นเอง โอเคนะครับ ขอบคุณครับ